คิดว่านักเรียนน่าจะจับคู่กันได้แล้วนะ มาครูเฉลยกว่า this animal animal คือสัตว์ this animal was on earth about one hundred forty-five million years ago อืม คือ this animal สัตว์ตัวเนี้ย อยู่บนโลกเนี้ย เป็นเวลาประมาณ about ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีมาแล้ว เออ อายุประมาณนะ อายุของมัน อายุที่มันอยู่มานานนี่แหละ Its neck was long neck คอ เป็นไงครับ ยาวเออ It was about fifteen meters tall คือสูงนั่นเอง สูง สิบห้า meters คืออะไรครับ เมตร เออ แปลจากหลังมาหน้านะ ต่อมา It weighed about forty thousand kilograms มันหนักถึง สี่หมื่น กิโลกรัมเลยนะ หรือประมาณ สี่สิบ ตันนั่นเอง It ate leaves แล้วมันก็กินใบไม้หรือกินพืชนั่นเอง อืม ใบไม้ อ่า ครูเขียนให้ น่าจะเป็นข้ออะไร ข้อหนึ่งตอบ C เออ เอาเลขหนึ่งมาใส่ไว้ ก็คือ Brachiosaurus ต่อมา This animal live in the ice age คืออาศัยอยู่ที่ ice age ที่เป็นน้ำแข็งนั่นเอง แล้วก็ its fur fur คือขน was long ขนเป็นไงครับ ยาว It was about three meters long ก็คือตัวมันยาวประมาณ สาม เมตร เออ ตัวยาว อืม ตัวยาว สาม เมตร แล้วก็ and four meters tall สูง สี่ เมตร แล้วก็ it weighed about seven thousand kilograms ก็คือหนัก เจ็ดพัน กิโลกรัมเลยนะ อืม It ate plants คือกินพืชนั่นเอง อืม ต่อมา This animal was on earth กูอยู่ข้อ สาม นะ on earth one point six million years ago สัตว์ตัวนี้อยู่บนโลกมาประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านปีที่แล้ว แล้วก็ it ate no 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 its teeth were long ก็คือฟันของมันเป็นไงครับ ยาว แล้วก็ it was about one meter เห็นไหมครับว่าแค่หนึ่งเมตรอ่ะ มันไม่ต้องเติม s ใช่ไหม one meter long and two meters tall ก็คือยาวตัวมันยาว ยาว ยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็สูง สอง เมตรนั่นเอง อืม สูง สอง เมตร อืม It weighs about two hundred kilograms หนัก สองร้อย กิโลกรัมเลยนะ It ate it ate meat ก็คือกินเนื้อ อืม จะเห็นว่า ate ate เป็นคำกริยาช่องสองของคำว่า eat ที่แปลว่ากิน อืม ก็คือไดโนเสาร์ทุกเนี้ยเราเขาเล่าถึงปัจจุบันหรืออดีต อดีต อืม เขาก็จะใช้คำกริยาช่องสองมาเล่านะ อ่า ต่อมาดู ข้อสองตอบอะไรครับ ตอบ mammoth เก่งมาก ข้อสามตอบอะไรครับ Saber-tooth cat My name is Dino ฉันคือ ฉันชื่อไดโนนะ I am a dinosaur ฉันคือไดโนเสาร์นั่นเอง I live in the Jurassic period ฉันอาศัยอยู่ในช่วงดึกดำบรรพ์เออ อยู่ในช่วงสัตว์ดึกดำบรรพ์นั่นแหละ I was the tallest ฉันตัวสูงที่สุด and biggest ใหญ่ที่สุดนั่นเอง on land บนโลกใบนี้ ช่วงนั้นก็คือตัวเนี้ยเนี่ยแบคิโอเนี่ยใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ my head คือหัว was small เล็ก เออ แล้วก็ my neck was long คอของฉันนั้นยาว เออ but my tail was short tail คืออะไรครับ หาง หางฉันสั้นนะ อืม I weighed about forty thousand kilograms ก็คือฉันหนักประมาณ สี่หมื่น กิโลกรัม แล้วก็ I was about fifteen meters tall ก็คือฉันสูงประมาณ สิบห้า เมตรนั่นเอง สูง อ่า ครูเขียนแค่นี้พอนะ สูง สิบห้า เมตร I had fifty-two teeth ก็คือฉันมีฟัน ห้าสิบสอง ซี่เลยนะ แล้วก็ my อ่า ครูเขียนว่าฟันก็ได้ อ่า my favorite food สิ่งที่ฉันโปรดปราน ก็คือ อาหารที่ฉันโปรดปรานคือ leaf ใบไม้ อืม ประมาณนี้ ต่อมา เด็กผู้ชายคนนี้ Dino was on Earth one hundred forty-five million years ago คืออยู่บนโลกนี้มาประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปีแล้ว There aren't aren't there are คือมี แต่ถ้า there aren't คือไม่มี ไม่มี any dinosaurs now ก็คือตอนนี้ไม่มีไดโนเสาร์นั่นเอง มันสูญพันธุ์แล้ว ต่อมา เรามาใส่ verb กันดีกว่า was เป็นอยู่คือเป็นคำกริยา ช่องที่สองของ verb to be นี่คือ verb สองนะ สามตัวเนี้ย อ่ากลับมาที่ was นะ was เนี่ยเป็น verb ช่องสองของ verb to be คือแปลว่าเป็น อยู่ คือ บอกลักษณะร่างกาย ส่วน weight weight คือ มีน้ำหนัก ส่วน live อาศัย ต่อมาข้อหนึ่ง Dino จุดจุดจุด the tallest and the biggest animal on land เราจะตอบอะไร มันบอกถึงลักษณะของสัตว์ที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุด ก็เอา was มาตอบง่ายๆเลย ต่อมา dino จุดจุดจุด in the Jurassic period ก็คือจุดจุดอะไรไม่รู้ ในช่วง Jurassic period ช่วงสัตว์ดึกดำบรรพ์แปลว่ามันก็ต้องอาศัยอยู่เอา live มาตอบนั่นเอง อ่าครูอาจจะเขียนไม่สวยนิดนึงนะ เดี๋ยวครูลบใหม่ละกัน L I V E D เอามาตอบเลยนะ ต่อมา Dino จุดจุด about thirty-five thousand kilograms อ่าเราเห็นกิโลกิโลกรัมเนี่ย ก็คือน้ำหนักใช่ปะเราก็แค่เอา weight มาตอบนี่เอง W E I G เอาใหม่นะนักเรียน มือครูไปโดนปุ่ม อ่า ต่อมา Dino จุดจุดจุด about meters tall ก็คือบอกลักษณะร่างกายก็คืออะไรครับ มันบอกส่วนสูงใช่ปะ เราก็แค่เอา was มาตอบ อืม ต่อมา dino neck คือคอ จุดจุดจุด long บอกลักษณะร่างกายที่มันคอยาวก็เอา was มาตอบ ต่อมา head dino head small head หัว small เล็ก จะบอกว่าหัวมันเล็ก เราก็แค่เอา was มาตอบนั่นเอง ต่อมา dino tail short tail หาง short สั้น เอาอะไรมาตอบลักษณะร่างกาย was มาตอบ ต่อมา ข้อที่ แปด Dino's favorite food จุดจุดจุด leaf อาหารที่โปรดปรานที่สุดของไดโนเนี่ย คืออะไรนักเรียน บอกน้ำหนักได้ไหม อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ อาศัยได้ไหม เอาอาศัยมาใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องเป็น เป็นอ่าเป็นอยู่คือ ก็ใส่ was นั่นเอง นี่ครับ ง่ายๆเลย อ่า เดี๋ยวครูไปต่อนะ อ่า ต่อมาครูจะให้ฟังเทปนะ อ่า ครูปรับสุดก่อน
Student's Book, Unit four, Lesson two. Exercise four. Listen and write true or false.
We were at the zoo yesterday. It was fantastic. There were three elephants. The heaviest elephant weighed four thousand kilograms. There was a giraffe. It was five meters tall. I like giraffes. They are my favorite animal. There were two cheetahs. Their brown and black hair was beautiful.
Giraffes are my favorite animal. I liked the panda too. His fur was black and white. There were lots of bamboo leaves for him, but he wasn't hungry. There were six hummingbirds. The lightest hummingbird weighed only three grams, and it was only six centimeters long. It was so small.
อ่า เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะ อ่า เดี๋ยวครูจะเปิดอีกรอบแล้วก็ stop ไปด้วย
Student's Book, Unit four, Lesson two. Exercise four. Listen and write true or false.
We were at the zoo yesterday. It was fantastic. There were three elephants. The heaviest elephant weighed four thousand kilograms.
อ่าเขาถามว่า the heaviest elephant weighs four thousand ถามว่า thousand เนี่ย ใช่ปะถ้า สี่ร้อยเป็นอะไร hundred ไม่ใช่ใช่ไหม four thousand อันนี้ก็คือให้ตอบถูกหรือผิดนะ เผื่อใครไม่เข้าใจโจทย์ ก็เลยตอบ false ผิดนะ อ่า ต่อมา
There was a giraffe. It was five meters tall.
อ้าวกลับไปใหม่ ก็คือเมื่อกี้เขาบอกว่า giraffe เนี่ย มีฝสูงประมาณ five meters tall ใช่ไหม ใช่ ตอบ true ต่อมา ต่อนะ
Fantastic.
ประมาณไหนนะ
There were three elephants, four thousand kilograms. There was a giraffe. It was five meters tall.
อ่าอ่าประมาณนี้
I like giraffes. They are my favorite animal. There were two cheetahs.
There were two two มีกี่ชีต้าสองนะแปลว่า F อ่าครูจะได้ยินจากตัวเลขนะ ต่อมา
Their brown and black hair was beautiful.
อ่า
Giraffes are my favorite animal. I liked the panda too. His fur was black and white. There were lots of bamboo leaves for him, but he wasn't hungry.
อืม อ่า he wasn't hungry อ่า ตอบ true ต่อมา
There were six hummingbirds. The lightest hummingbird weighed only three grams, and it was only six centimeters long.
อ่าเขาบอก three ใช่ไหม three grams อันนี้เขาเขียนว่า five feet อ่าตอบ false ไปนะ อ่า ประมาณนี้ อ่า ต้องขออภัยด้วยที่กดข้ามอะไรไปเมื่อกี้ อาจจะเป็นมือลั่นไปโดนนะ อ่า ไปต่อเลย อ่า ต่อมา ต่อนะ มาดูเด็กผู้ชายคนนี้พูดก่อนเลย It live in the Ice Age. It was about three meters tall. อ่า มันสูง สาม เมตรนะ ตัวอะไรไม่รู้ It weight หนัก about seven thousand kilograms อ่า Its food was leaves. อาหารของมันก็คือใบไม้ แล้วก็ what is animal มันคือตัวอะไรครับ เขาเลยตอบว่า is a Brachiosaurus ก็คือตัว Brachiosaurus นั่นเอง ต่อมา is a mammoth อันนี้เขาพูดเลยว่ามันคือ mammoth นะ แล้วก็บอกลักษณะมันว่า is live in the Jurassic period อ่าอาศัยอยู่ในช่วง Jurassic period นะ ตอนนี้ครูอยู่หน้า page fifty-two อ่า ต่อมา It was the tallest and the biggest animal on land ก็คือ ฉันเป็นสัตว์ที่เป็นไงครับ ใหญ่ที่สุด biggest animal แล้วก็ tallest ด้วยนะ อ่า สูงที่สูงที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดละ It ate leaf มันก็กินใบไม้ อ่า ดูตัวอย่าง เมื่อกี้เราจะเห็นความแตกต่างใช่ไหมว่าที่เขาเล่าก็คือ it เล่าถึงสัตว์ สัตว์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่นพวกชีต้าอะไรเงี้ย อ่า อันนี้ลบก่อน ไม่เกี่ยว พวกเสือชีต้าอะไรเงี้ยใช่ไหม มันอยู่ในปัจจุบันทีนี้มันเป็นอดีต อันนี้ที่ครูจะเขียนให้ก็คือปัจจุบัน เห็นปะว่ามันเติม s เล่าถึงปัจจุบัน ทีนี้เห็นไหมว่าเขาเติม ed แปลว่าเขาเล่าถึงอดีต เล่าถึงเกี่ยวกับโลกในอดีต โลกในสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มันผ่านมาแล้วจบมาแล้วนั่นเอง ก็คือ it weighed seven thousand kilograms. It lived in the ice age ก็คืออาศัยอยู่ใน Ice Age นั่นเอง เห็นไหมว่า ed เขาก็เติม ed เหมือนกัน ประมาณนี้ อ่า ต่อ